ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับทุเรียนหมอนทองก้านยาวกันนะครับ เชิญรับชมครับ เห็นไหมครับโอ้น่ารับประทานมากๆเลยครับโอ้ใหญ่ๆโตๆเท่านั้นโอ้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยเห็นไหมจะชมกันไปใกล้ๆครับใกล้ๆดูเห็นไหมครับ โอ้น่าทานมากๆเลยครับทุเรียนหน้านี้ครับ ตกเท่าไหร่เอ่ย
ร้องรำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม
ครับการกินทุเรียนนะครับมีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งโทษของมันนะครับ ขอพูดประโยชน์เสียก่อนนะครับทุเรียนจะ เป็นแหล่งคุณค่าทางสารอาหารทีเดียวนะครับมีแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรต ที่มีในปริมาณสูงนะครับอีกทั้งยังให้วิตามินซีสูงด้วยนะครับเป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลไขมันและ พลังงานสูงนะครับ ครับทุเรียนก็ยังป้องกันโรคต่างๆนะครับเช่นโรคหัวใจนะครับช่วยเผาผลาญความร้อนจากกำมะถัน เป็นดีถกล้างลำไส้อย่างดีนะครับเพราะมีกากใยอาหารเสมือนเป็น ยาระบายอ่อนๆนั่นเอง เปลือกทุเรียนนี้ก็สมานแผลผู้พองได้นะครับ นำมาผสมกับน้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีจึงค่อยล้างน้ำออกนะครับแผลก็จะแห้งสนิทง่ายขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถนำผลของทุเรียนทั้งสุกและไม่สุกมาปรุงเป็นอาหารทั้งคาวและหวานได้นะครับ อย่างเช่นทุเรียนกรอบนะครับข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ขนมไหว้พระจันทร์และอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แมคโครราชบุรีนะครับ ขอแสดงว่านี่ลูกอ่อนหมดเนาะลูกแข็งหมดใช่ไหม นี่คือขึ้นเนี่ย มีชะนีเนื้อไข่นะเนื้อดีก้านยาวนะครับ อ่อนอ๋อนี่รับประกันคุณภาพด้วยเนาะ อ่อนคืนเงินได้นะครับ อ๋อดีมากๆนะครับเยี่ยมมากๆครับ ยังได้รับความนิยมอยู่ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายก็กำลังขายดิบขายดีนะครับขายดี ครับคนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อที่จะมาซื้อนะครับทุเรียนนะครับสามารถที่จะโอนเงินได้นะครับตรงนี้นะครับ มีทั้งชะนีไข่ก้านยาวนะครับศน.จิ๊บก็จะซื้อบ้างครับซื้อ เป็นร้านเดียวกันหมดเนาะร้านนี้ ร้านเดียวกัน นะครับก็จะดูก่อนครับมาดูครับ อันนี้รับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ไปเอาจากสวนครับจันระยอง
จันทร์ระยองเลยนะครับอ๋อเนื้อดีครับ เยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้ผู้คนกำลังซื้อกำลังเลือกใช้กำลังเลือกกันอยู่นะครับตอนนี้นะ เราก็จะมาดูนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับในช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับพ่อค้าแม่ขายก็ใจดีนะครับ ใจดีมากๆครับตอนนี้ ครับก็ยังได้รับความนิยมครับ เป็นราคา พอนี้70 บาทเนาะ วันนี้70 บาทเลยใช่ไหม อ๋อ
เป็นเนื้อหกมันจะเป็นเนื้อ65ครับต้องทำน้ำกะทินะครับ
อ๋อครับ น่ารับประทานมากๆนะครับนี่70 บาทครับ70 บาท ถูกครับ ทุกคนก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อทุเรียนครับ กำลังได้รับความนิยมกันมากครับตอนนี้กำลังอยู่กำลังกินนะ ครับ <laughs> โอเค นะครับ อันนี้ปอกให้ฟรีใช่ไหมครับ อ๋อปอกให้ฟรีอ๋อครับ ครับครับได้ ครับ เราจะมาดูวิธีการปอกกันนะครับ ครับ
เราต้องตัดให้ขาด
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับไหนนี่
เท่านี้ไหม เนื้อพอดีครับ
พอดี รับไหมครับ
ได้นะ
โอเค ลง YouTube ลง YouTube ครับตอนนี้กำลังนั่นอยู่ครับกำลัง ผ่าอยู่นะครับตอนนี้หาเนื้อกระฉับกระเฉงมากเลยครับ
เก็บขยะเหรอครับ
เจ้าข้องว่องไวครับผ่า เห็นไหมครับลักษณะการผ่าก็จะ ฉับไวครับชำนาญการนะครับว่องเร็ว
น้องไปเปิดน้องหยิบเนื้อได้เลย
เออ เห็นไหมครับโอ้น่ารับประทานมากๆเลยครับ พ่อค้าแม่ขายซื้อไปน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เปิดดีครับเนื้อ
ก็สวยครับ
โอ้ใหญ่ๆโตๆตอนนั้นครับน่ารับประทานมากๆครับ แสดงว่าน้องเขาเลือกถูกต้องเนาะ เนื้อดี
ทุเรียนเราดีครับ
เนื้อใหญ่ครับเห็นไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ ต้องมาซื้อที่ร้านไหนนะร้านชื่อร้าน
ร้านคุณบัว
หน้าแมคโครครับ
คุณบัว
หน้าแมคโคร
ตรงข้ามหน้าโฮมโปรราชบุรีครับตอนนี้น้องเขาก็
แมคโคร
ซื้อไปแล้วครับร้าน แมคโครนะครับ อ๋อ โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> นะครับ โอ้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยเห็นไหมจะชมกันไปใกล้ๆครับใกล้ๆดูเห็นไหมครับ โอ้น่าทานมากๆเลยครับทุเรียนหน้านี้ครับ ตกเท่าไหร่เอ่ย โอ้ทุเรียนหมอนทองลูกใหญ่ๆมีประโยชน์มากมายมหาศาล ผลไม้ขายดีตามฤดูกาล มีรสหวาน หอมหวนชวนลิ้มลอง ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย โรคหัวใจ ไหลเวียนวนคนสนอง เป็นดีท็อกล้างลำไส้ใครทดลอง เป็นแผลต้องเปลือกทุเรียนหายเร็วเอ่ย ครับนี่คือประโยชน์ของทุเรียนนะครับ โทษของการกินทุเรียนก็มีเหมือนกันนะครับ จะเป็นอันตรายนะครับสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ผู้ป่วยโรคไตนะครับเพราะจะส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกตินั่นเองนะครับ และยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับโดยเฉพาะการรับประทานทุเรียนแปรรูปนะครับดังเช่นทุเรียนกวนนะครับทุเรียนทอด และผู้ป่วยโรค หลอดเลือดหัวใจตีบนะครับอาจส่งผลให้หัวใจเต้นผิดปกติได้เช่นกันนะครับ กินทุเรียนนะครับคู่กับเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะครับไม่ดีนะอย่างเช่นเหล้าเบียร์ หรือผลไม้นะครับ อาหารที่มีรสจัดนะครับไม่ควรกินอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีสารกำมะถันค่อนข้างมากนั่นเอง กินมากๆทำให้ปวดศีรษะได้นะครับ หากกินทุเรียนเข้าไปมากๆมันก็จะร้อนในนะครับวิธีแก้ก็ต้องกินมังคุดเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามังคุดนั้นมีใยอาหารสูงทีเดียวนะครับ และก็มีกาก น้ำมากนั่นเองสามารถ แก้อาการร้อนในได้นะครับ ทุเรียนกินมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเอาพอดีพอดีนั่นเองนะครับเพราะจะทำให้แน่นและจุกเสียดได้นะครับ กินแค่พอดีพอดีตามพระท่านสอนดีที่สุดคือมัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลางดีที่สุดนะครับ โอ้อาหารหวานคราวแสนอร่อย ทานน้อยหน่อยอร่อยกำลังเหมาะ หากทานมากลำบากถึงกระเพาะ ต้องพอเหมาะพอควรมัชฌิมานะครับ การกินทุเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับกินให้พอดีพอดีนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นเจริญอาหารนั่นเองนะครับ ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Okay. Yeah.